สวัสดีค่ะ สำนวนไทยในการสื่อสารวันนี้ ขอเสนอสำนวนที่ว่า เขียนเสือให้วัวกลัว เสือเป็นสัตว์ดุร้ายที่ชอบกินเนื้อสัตว์อื่นที่อ่อนแอเป็นอาหาร ส่วนวัวนั้นเป็นสัตว์ที่อ่อนแอกว่า จึงย่อมจะกลัวเสือเป็นธรรมดา แต่การเขียนรูปเสือเพื่อขู่ให้วัวกลัวนั้น เป็นการกระทำที่มุ่งหวังผลเพียงให้วัวตกใจเท่านั้น เพราะรูปเสือไม่สามารถทำร้ายวัวได้ สำนวนนี้ใช้ในการเปรียบเทียบ เป็นเชิงเตือนสติผู้ใดผู้หนึ่ง มิให้ตระหนกตกใจจนเกินไป เมื่อมีใครมาพูดจาขู่เข็น ให้ผู้นั้นหวาดกลัวต่อภัยที่จะเกิดขึ้นแก่เขา หากเขาไม่ปฏิบัติตามความประสงค์ของผู้ที่พูดขู่นั้น ดังสำนวนพูดที่ว่า เธอไม่ต้องกลัวหรอก ที่เขาพูดอย่างนั้นเป็นเพียงการเขียนเสือให้วัวกลัวเท่านั้น